ครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับเป็น Triumph StreetTwin เก้าร้อย นะครับรถปี สองพันสิบหก รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนนะครับสีเดิมนะครับครับผมเริ่มของแต่งเลยดีกว่าครับ ชุด กระจกปลายแฮนด์นะครับครับผมแล้วก็มีท่อ เอ็น เซเว่น มานะครับคันนี้เป็นท่อ เอ็น เซเว่น เพราะอยู่เหมือนกันเบาะ Triumph เบิกศูนย์นะครับคันนี้เนียนๆเลย ครับผมแล้วก็ยางนะครับเบิกใหม่มานะครับ Scorpion Trail นะครับ Trail ทูนะครับดูท่อแข็งคงแข็งเครื่องสวยนะครับอ่ะเลขไมล์ดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลไมล์แท้นะครับฟังเสียงยงดูครับ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นอกจากเราขายนะครับต้องรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับเช็คกันเข้ามานะครับ TD Probike ไม่เป็นสองรองใครครับขอบคุณครับ